สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับก่อนอื่นเลยไปดูในส่วนของกีฬามหาวิทยาลัยโลกกันก่อน 2 นักแบดมินตันของไทยนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวต้องไปชิงเหรียญทองกันเองแล้วล่ะครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 32 ณ ภูมิภาคไรน์แอนด์รูนะครับประเทศเยอรมนี แบดมินตันหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศครับมินนี่ทมนวันนิธิอิทธิไกรมือ 66 ของโลกนะครับนักแบดมินตันจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับพบกับเอลล่าหลินนะครับจากสหรัฐอเมริกาในเกมนี้มินนี่ยิ่งเล่นยิ่งดีครับโดยเฉพาะจังหวะเกมรุกเด็ดขาดนะครับเอาชนะไป 2-0 เกมครับ 15-5 และ 15-11 ก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ส่วนอีกคู่เป็นบูมครับธิดาภาขออภัยนะครับธิดาพรกลีบยี่สุนครับอีกหนึ่งนักแบดมินตันสาวไทยจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเช่นเดียวกันนะครับมืออันดับ 71 ของโลกเจอกับหลิงชิงหว่องครับจากมาเลเซียคู่นี้ก็เป็นเกมที่สนุกสูสีเลยครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ1เกมต้องตัดสินเกมสุดท้ายปรากฏว่าบูมยอดเยี่ยมกว่านะครับเอาชนะไปได้ 2-1 เกม 15-16 15-5 และ 15-13 เข้าไปชิงชนะเลิศกับมินนี่ธมนวันนิธิอิทธิไกรและก็จะทำให้ทีมไทยครับการันตีทั้งเหรียญทองและก็เหรียญเงินแน่นอนแล้วครับ สรุปเหรียญรางวัลในขณะนี้นะครับอันดับ 1 ยังเป็นสหรัฐอเมริกาครับ28 ทอง 22 เงิน 26 เหรียญทองแดงอันดับที่ 2 เป็นจีนครับ23 เหรียญทองนะครับ21 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดงญี่ปุ่นอันดับที่ 3 ครับมีอยู่ 22 เหรียญทองนะครับเกาหลีใต้อันดับที่ 4 17 เหรียญทองอิตาลีอันดับที่ 5 ครับ10 เหรียญทองส่วนไทยขณะนี้มีแล้ว 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินและก็ 4 เหรียญทองแดงอยู่อันดับที่ 20 ของตารางครับ